แล้วเขาได้เล่าไหมคะว่าสิ่งที่เขาทำกับเราคืออะไรบ้าง
เขาพูดกับแม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาพูดไม่หมด
ค่ะ
เขาพูดกับแม่ว่าแบบว่าชอบเรารักเรา
ค่ะ
แต่ก็อยากมีทั้งสองคน
อืม
คืออยากมีหนูด้วยแล้วก็ภรรยาเขาด้วย
ค่ะหนูเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่ฟังไหมคะ
เล่าค่ะ
อืม
แล้วแม่พูดมาคำหนึ่งว่าคิดว่าให้หมามันกินพ่อแม่รู้นิสัยผู้ชายคนนี้ดีค่ะเพราะแม่เลี้ยงเขามา
คุณแม่เลี้ยงมาด้วยซ้ำนะดูสิ
ใช่ค่ะ
แต่ตรงนั้นมันเหมือนกับหนูไม่มีที่พึ่งเลยนะ
ไม่มีเลยค่ะ
และหนูถูกรังแกอยู่นะคะ
ใช่
แล้วพอเขารู้ว่าหนูกินยาเพราะเขาเนี่ยเขามีสำนึกผิดหรือว่าแบบ
อืม
ถอยออกไปหรือแบบทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม
ไม่ถอย ไม่ถอยค่ะ ไม่ถอยแล้วก็ยิ่งหนักกว่าเดิม
อืม
เพราะว่า แม่หนูจะเป็นรองแม่เขามาโดยตลอด
ตอนนั้นมีใครที่พอจะเป็นผู้ช่วยได้ไหมอะคะคำว่าเป็นผู้ช่วยเช่นปรึกษาใครไหมว่าเราจะสามารถทำอะไรยังไงได้บ้าง
ไม่ได้เลย
แล้วแม่ของผู้ชายเขาว่าไงบ้างคะ
พอเขารู้เขาก็ด่าเราเลยค่ะ
มาด่าเราทำไมล่ะคะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า ด้วยความที่หนูเป็นคนแต่งตัว
แล้วเรื่องของการแต่งตัวมันจะไปเกี่ยวอะไรกับการที่แบบ
อืม
เขาบอกว่าหนู
ผู้ชายคนนั้นจะมายุ่งกับหนู
เป็นคนแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ที่วันนี้ที่หนูแต่งมาก็คือ อยากให้คน ไม่อยากให้คนมองที่การแต่งตัว
เขาก็เลยคิดว่าการที่หนูแต่งตัวแบบนี้นั่นแหละคือหนูผิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยทุกอย่างกลายเป็นความผิดหมด
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาตอนที่น้องส่งเรื่องราวเข้ามาในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวตอนนั้นหนูตั้งใจจะบอกหรือตั้งใจจะถามอะไรคะ
ตั้งใจแบบ จะปรึกษาใครสักคนค่ะ เราผิดเหรอที่เราแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม พี่ไม่มองเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลในการแต่งตัวแต่พี่แค่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเวลาที่การที่เขาจะตัดสินเราจากสิ่งที่เราแต่งตัวแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างจากนี้เรามันเป็นเรื่องของความผิด อืมมันเป็นความขัดแย้งข้อหนึ่งที่เกิดขึ้นเสมอนะคะเมื่อไหร่ก็ตามเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตเราทุกคนจะโทษมาว่าก็เธอแต่งตัวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมองย้อนอีกทีหนึ่งวันนี้คนที่เป็นผู้ถูกกระทำ บางคนก็แต่งตัวมิดชิด เขาถึงได้มีข้อขัดแย้งกันเสมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะมาโทษคนที่ถูก เป็นเหยื่อ เพียงเพราะเขาแสดงสิทธิส่วนบุคคลในการที่จะทำอะไรกับร่างกายของเขาเนี่ยนะ เพราะนั้นพี่ไม่นับเรื่องผิดไม่ผิด พี่นับเรื่องของความเหมาะไม่เหมาะ และอันตรายที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้อันนี้คือส่วนหนึ่ง เพียงแต่ถ้ามุมหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีทางออกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกทำร้ายมาโดยตลอด
แต่มาถึงตรงหนึ่งณจุดนี้เนาะมันก็คือสิ่งที่เราโดนถูกทำร้ายแบบนั้นเนี่ย
อืม
โอเคจะหาเหตุผลว่าด้วยอะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ น้องได้รับการดูแลยังไงบ้าง
ไม่ได้รับค่ะ
ครอบครัวก็ปกป้องไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แม่บอกให้หนีค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนีไปไหนอะคะ
หนีไปอยู่กับเพื่อนค่ะ
คือไม่ให้ผู้ชายคนนั้นตามเจอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาตามไปอีกไหมคะ
ตามค่ะ
เขาตามไปจนเจอเราอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไปข่มขู่เราเหมือนเดิมอีก
ใช่
ตอนนี้ในบ้านนอกเหนือจากแม่ไม่มีใครแล้วเลย
ไม่มีค่ะ
ค่ะ แล้วสิ่งที่หนูตัดสินใจกับชีวิตของหนูตอนนี้คือ
หนูก็เดินออกมาค่ะ
อืม
เดินออกมาเพราะว่าเสียทุกอย่างแล้ว